คลิปนี้ยายธรสิพาพี่น้องเมียบ้านเมียซองยายธรค่ะพี่น้องยายธรคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องกลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนาะค่ะเลยพามาเบิ่งสวนบักพริกมาเขาป่าบักพริกค่ะพี่น้องซึ่งทางสุรินทร์เนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดบักพริกได้พี่น้องยามแล้งเพิ่นปลูกบักพริกขายตัวยามหน้าปีเพิ่นก็เฮ็ดปลูกไร่ปลูกนาโท่มเพิ่นมาเก็บบักพริกรับจ้างพอดีพี่น้องโอ้มีหมู่หลายมื้อนี้เห็นบ่ ที่ดินทางนี้งามๆนี่พี่น้องปลูกบักพริกแล้วก็เป็นบักพริกฮอตบักพริกจินดาฮอตจินดานี่แม่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นมารับจ้างเก็บค่ะถ้าเก็บผู้เดียวไปส่งอ้ายบ่ไหวค่ะพี่น้องตายแท้ๆค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่เดี๋ยวยายธรสิมาโชว์ฝีมือให้เบิ่งว่ายายธรนี่เก็บบักพริกคือบ่ล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะ พี่น้องเดี๋ยวยายธรสิพาพี่น้องมาเก็บบักพริกเบิ่งวิธีเก็บบักพริกต้องใช้สองมือนะคะ ว่าเก็บแบบไหนนะคะเด้ออันนี้มือสมัครเล่นนะคะมือฉมังอยู่ทางพุ่นทางนั้นเลยค่ะพี่น้องมาเบิ่งเดี๋ยวยายธรสิเก็บให้เบิ่งค่ะพี่น้องสองมือใช้เล็บแล้วค่ะนิ้วโป้เฮาเน็กลงไปจังสิเห็นบ่ มันก็จะดังป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดแบบนี้ ผู้เพิ่นเร็วนี่เพิ่นเฮ็ดเร็วอีหลีเด้พี่น้องแต่ยายธรก็ทำได้อยู่แต่ก็ทำไม่เก่งเต็มที่นะนี่แบบนี้ ป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดแบบ นี้เด้อ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเครื่องฮ้อนจะเร็วกว่านี้ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่เครื่องยังไม่ร้อน เป็นจังไดค่ะพี่น้องฝีมือยายธรโอ้ยเรามีความสุขค่ะพี่น้องกลับบ้านเกิดทั้งเทื่อเนาะค่ะเนาะนู่นมีหมู่กะหลายปกติอารมณ์แบบนี้โดนๆได้มาบ้านเทื่อก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องมาเห็นพ่อแม่พี่น้องที่เฮาเกิดมาแต่น้อยหัวเพิ่นจังซี่ก็ดีใจค่ะพี่น้องมันเป็นความสุขกลับไปมอง ฟังสายแห่มองเพสายบือค่ะพี่น้องบักพริกก็งามถือใจแห้งค่ะค่ะพี่น้องชุ่มชื่นทั้งบักพริกทั้งคนไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมาถ่ายเบิ่งสวนดอกไม้ค่ะพี่น้องคือนี่คือดอกดาวเรืองของสวนพี่สาวเราก็เฮ็ดค่ะพี่น้องงามค่ะอุ้ยงามมากเบิ่งแน่พี่น้องแต่เห็นดอกไม้ก็มีแห้งเด้พี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเพิ่นก็สิปลูกเป็นรุ่นๆไปตัวค่ะพี่น้องเห็นบ่นั่นอันนั้นป้านั่นบานหลายค่ะเฮ็ดธุระอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยให้มันบานคักบานแน่ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งฝากติดตามยายธรในเด้อค่ะเปลี่ยนบรรยากาศจากบ้านยายธรมาต่างจังหวัดจ้า